ตอนที่398ความในใจของอีกฝ่าย เซียวจิงเฉินปล่อยมือออกจากนางสีหน้าของเขายังคงดูเรียบนิ่งราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นภาพลวงตาเท่านั้นเขาเหลือบมองหลินหรวนแล้วเอ่ยว่าตามมา หลินหรวนไม่ได้เอ่ยอันใดอีกเพียงเดินตามเขาเข้าไปในวังอย่างเชื่อฟัง ผู้ติดตามด้านหลังก้มหน้าก้มตาทำราวกับว่าไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ หลินหรวนเดินผ่านกำแพงวังที่ทั้งสูงทั้งใหญ่ นางชายตามองสำรวจรอบๆบริเวณนี้เป็นพื้นที่โล่งกว้างด้านหน้าที่ไกลๆสามารถมองเห็นประตูวังชั้นที่สองได้ เมื่อผ่านประตูชั้นที่สองเข้าไปแล้วก็จะเห็นพระราชวังอันโออาตั้งอยู่เบื้องหน้าทว่าบัดนี้ท้องนภายังไม่สว่างดีจึงมองเห็นเพียงเงาร่างของพระราชวังเท่านั้น หลินหรวนไม่ได้อยากรู้อยากเห็นอันใดมากนัก นางเดินตามเซียวจิ่งเฉินไปจนถึงตำหนักแห่งหนึ่ง เซียวจิ่งเฉินหยุดฝีเท้าลงแล้วเอ่ยขึ้นมาว่านี่เป็นสถานที่ที่ข้าอาศัยอยู่ตอนยังเยาว์เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ก่อนหลังจากประชุมเช้าราชวงศ์เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าจะมารับเจ้าเองเรื่องราวในวังค่อนข้างซับซ้อนหากข้าไม่ได้มาเรียกเจ้าด้วยตนเองเจ้าอย่าได้หลงเชื่อเป็นอันขาด หลินหรวนพยักหน้ารับเพื่อแสดงว่าเข้าใจแล้วเมื่อชาติก่อนนางเคยดูละครเกี่ยวกับการต่อสู้ในวังหลวงมาไม่น้อยนางไม่ได้โง่เขลาถึงขั้นที่ผู้ใดมาเรียกนางก็จะตามไป เซียวจิงเฉินปรบมือหนึ่งคราจากนั้นก็มีองค์รักสองคนมาเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูหลังจากจัดการสิ่งเหล่านี้เรียบร้อยแล้วเขาก็หันหลังกลับแล้วเดินจากไปทันที รอจนเขาจากไปแล้วหลินรวนถึงเริ่มเดินสำรวจตำหนักแห่งนี้ ด้านในตำหนักกว้างขวางเป็นอย่างมากการตกแต่งประณีตงดงามอย่างถึงที่สุดเพียงแต่ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าใดนัก คาดว่าคงเป็นเพราะไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่นานแล้ว หลินหรวนไม่ได้เข้าไปยุ่งกับข้าวของด้านในนางเพียงเดินไปที่ชั้นวางตำราแล้วหยุดยืนอยู่เบื้องหน้านั้น เห็นได้ชัดว่าเซียวจิงเฉินรักเฉินรักการเรียกตอนเป็นอย่างมากบนชั้นวางตำรามีตำราเรียงรายอยู่เต็มไปหมด หลินหรวนสุ่มหยิบตำราเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาหนึ่งเล่มจากนั้นก็กลับมานั่งอ่านที่โต๊ะเมื่อเวลาล่วงเลยไปหนังตาก็ค่อยๆหนักลงเรื่อยๆตัวอักษรเบื้องหน้าเริ่มเป็นเงาทับซ้อนกันขึ้นมา หลินหรวนควบคุมอาการง่วงเอาไว้ไม่อยู่อย่างแท้จริง ดังนั้นนางจึงยกมือขึ้นมาเท้าคางและใบหน้าแล้วหลับไปทั้งอย่างนั้นเมื่อเซียวจิงเฉินเสร็จจากการประชุมแล้วเขารีบกลับมารับหลินหรวนทันใดเมื่อเอ่ยถามองค์รักถึงได้ทราบว่าหลินหรวนเข้าไปรอในตำหนัก ดังนั้นเขาจึงรีบสาวเท้าเดินเข้าไป ภายในตำหนักเงียบสงบเป็นอย่างมากเซียวจิงเฉินก้าวเท้าเดินไปยังห้องตำราเมื่อมาถึงหน้าประตูเห็นหลินหรวนนอนหลับสนิทอยู่บนแขนของตนเอง ดังนั้นเซียวจิงเฉินจึงวางฝีเท้าที่เบาอยู่แล้วให้เบาลงไปอีกจนแทบไม่ได้ยินเสียงเดิน บัดนี้เป็นช่วงท้ายของยามซื่อแสงแดดค่อนข้างเจิดจ้าโต๊ะสำหรับนั่งอ่านตำราตั้งอยู่ริมหน้าต่างหลินหรวนอาจจะเห็นว่าแสงจ้าจนเกินไป ดังนั้นนางจึงนอนหันหลังให้แสงแดด เซียวจิงเฉินขยับเข้าไปยืนอยู่หน้าโต๊ะพลางจ้องมองใบหน้าของนางยามหลับอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หลินรวนระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยหลังจากที่เซียวจิงเฉินเข้ามาได้สักพักนางก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เข้ามาในห้อง ดังนั้นนางจึงตื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เมื่อลืมตาขึ้นมาพบว่าเป็นเซียวจิงเฉินหลินรวนจึงขยี้ตาอย่างเขินอายท่านอ๋องเสร็จจากการประชุมราชวงศ์แล้วหรือหม่อมฉันต้องขออภัยด้วยเมื่อคืนหม่อมฉันนอนดึกไปหน่อย เมื่อเอ่ยจบก็ลุกขึ้นยืนเพื่อจัดการความเรียบร้อยของตนเองจากนั้นก็เดินออกมาจากโต๊ะตำราแล้วเอ่ยต่อว่าไปกันเถิดเพคะ เซียวจิงเฉินมองหน้านางชั่วครู่จากนั้นก็ขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อย หลินรวนกระพริบตาปริบๆมีอันใดหรือเพคะ เซียวจิงเฉินตอบกลับไปว่าบนใบหน้าของเจ้ามีรอยกดทับหากไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ทั้งอย่างนี้คงจะไม่เหมาะสมเท่าใดนัก หลินรวนรีบยกมือขึ้นลูบใบหน้าทันใดนั้นก็พบรอยกดทับขนาดใหญ่ข้างใบหน้าของนางซึ่งยังคงชาอยู่เล็กน้อยไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารอยกดทับนั้นต้องเป็นรอยขนาดใหญ่ที่ทั้งแดงทั้งลึกอย่างแน่นอน รอยกดทับเช่นนี้ต้องรอสักครึ่งชั่วยามถึงจะจางหายไปหลินรวนอดโมโหเองไม่ได้เมื่อครู่นางไม่น่านอนเลย ฮ่องเต้ต้องการพบนางแล้วนางจะให้ฮ่องเต้รอได้อย่างไร หลินรวนเริ่มร้อนใจขึ้นมาเล็กน้อยเช่นนั้นจะทำอย่างไรดีเพคะหากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้หม่อมฉันจะไม่นอนเด็ดขาด เซียวจิงเฉินไม่คาดคิดว่านางจะตื่นตระหนกถึงเพียงนี้ทันใดนั้นดวงตาของเซียวจิงเฉินก็เปล่งประกายวาววับแล้วเอ่ยออกมาว่าเจ้าอย่าขยับข้ามีวิธี หลินรวนเหลือบตามองเขาแวบหนึ่งจากนั้นก็ยืนนิ่งไม่ไหวติง เซียวจิงเฉินยกมือขึ้นไปทาบบนใบหน้าของนางฝ่ามือที่ทั้งใหญ่และเย็นประคองใบหน้าของนางเอาไว้ลมหายใจอุ่นของเขาเป่ารดใบหน้าของนางจนทำให้หัวใจของหลินรวนเต้นระรัวขึ้นมาทันใด นางไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองเขา ดังนั้นจึงหลับตาลงช้าๆเซียวจิงเฉินพยายามเก็บความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ในใจจากนั้นก็ใช้กำลังภายในกระตุ้นเพื่อทำให้รอยกดทับบนใบหน้าของนางราบเรียบ หลินรวนรู้สึกได้ว่ามือของเขาอุ่นขึ้น จากนั้นก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆจนใบหน้าของนางค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู ก่อนหน้านี้เซียวจิงเฉินยังพอรวบรวมสมาธิโคจรกำลังภายในได้แต่เมื่อเห็นใบหน้าของนางค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูในฝ่ามือของตนเขาจึงเกิดความรู้สึกสงสารขึ้นมาทันใด เมื่อเห็นว่ารอยกดทับบนใบหน้าของนางค่อยๆเรียบขึ้นเขาจึงรีบปล่อยมือออกจากใบหน้าของนางทันใดแม้ว่าจะไม่อยากปล่อยก็ตามจากนั้นก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่าเสร็จแล้ว หลินรวนรีบถอยหลังไปหนึ่งก้าวจากนั้นก็ยกมือขึ้นลูบใบหน้าของตนเองบนใบหน้าไม่มีรอยกดทับแล้วทว่ายังคงร้อนอยู่เล็กน้อยเมื่อนึกถึงการกระทำของเซียวจิงเฉินหัวใจของหลินรวนก็เต้นเร็วผิดปกติ นางอยากจะแสร้งทำเป็นว่าไม่ได้รู้สึกอันใดแต่นางก็เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ไม่ได้ เซียวจิงเฉินก็รู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าใดนัก ดังนั้นเขาจึงหันไปกระแอมหนึ่งคราแล้วเอ่ยออกมาว่าเจ้าจะล้างหน้าก่อนหรือไม่ หลินรวนรู้สึกว่าใบหน้าของตนร้อนเป็นอย่างมากหากออกไปทั้งอย่างนี้คงจะกลายเป็นจุดเด่นอย่างแน่นอน ดังนั้นนางจึงพยักหน้ารับหากมีน้ำเย็นๆจะดีมากเพคะ เซียวจิงเฉินเดินออกไปสั่งการในไม่ช้าก็มีคนยกถังน้ำเข้ามาในห้อง หลินรวนกำลังจะยื่นมือไปบิดผ้าเช็ดหน้าทว่าเซียวจิงเฉินเร็วกว่านางไปหนึ่งก้าวเขาบิดผ้าเช็ดหน้าให้แห้งหมาดๆแล้วยื่นให้นาง หลินรวนมองดูผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นพลางขบเม้มริมฝีปากเบาๆจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองเซียวจิงเฉินแล้วเอ่ยออกมาว่าท่านอ๋องท่าน หลินรวนไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยออกมาดีหรือไม่ บัดนี้นางมั่นใจแล้วว่าเซียวจิงเฉินปฏิบัติต่อนางแตกต่างจากผู้อื่นไม่เช่นนั้นด้วยนิสัยเย็นชาของเซียวจิงเฉินถึงแม้ว่านางจะมีประโยชน์ต่อเขามากเพียงใดเขาก็ไม่มีทางลดตัวลงมาปฏิบัติต่อนางเช่นนี้อย่างแน่นอน ด้วยฐานะของเขาหากเขาต้องการสิ่งใดเพียงแค่แสดงออกทางสายตาก็คงจะมีผู้คนจำนวนมากเต็มใจช่วยทำให้เขาสมปรารถนา ดังนั้นนางจึงยืนยันได้ว่าเซียวจิงเฉินปฏิบัติต่อนางแตกต่างออกไปอย่างแท้จริง นางอยากจะเอ่ยถามให้แน่ชัดแต่ก็ยังลังเลว่าควรจะเอ่ยให้กระจ่างดีหรือไม่ หากเอ่ยออกมาแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้อีก นางรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก เซียวจิงเฉินเห็นว่านางกำลังทำหน้าสับสนเขาจึงหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นก็เอื้อมไปจับมือของนางขึ้นมาแล้ววางผ้าเช็ดหน้าลงไปทั้งยังมิวายยกมือขึ้นมาลูบศีรษะของนางแล้วเอ่ยอย่างอ่อนโยนว่าเจ้าเช็ดหน้าเถิดข้าจะออกไปรอเจ้าข้างนอกหากมีสิ่งใดอยากจะถามก็กลับไปถามที่จวนเถิดบัดนี้รีบจัดการตนเองให้เร็วหน่อยอย่าให้ฮ่องเต้ต้องรอนานจนเกินไป หลังจากเอ่ยจบเขาก็หันหลังแล้วเดินออกไปจากตำหนักทันใด หลินรวนมองตามเงาหลังของเขาด้วยใจที่เต้นระรัว ดังนั้นใบหน้าของนางจึงยิ่งร้อนมากขึ้นกว่าเดิม นางไม่กล้าชักช้าอีก เพราะกลัวว่าฮ่องเต้จะรอนานจนเกินไป ดังนั้นนางจึงรีบเช็ดหน้าเช็ดตาของตนเองทันใด ทว่าใบหน้าของนางร้อนจนเกินไปเพียงแค่ผ้าเช็ดหน้าไม่สามารถทำให้ใบหน้าหายร้อนได้ ดังนั้นหลินรวนจึงจุ่มหน้าลงไปในถังน้ำเสียเลย ความเย็นของน้ำทำให้อุณหภูมิบนใบหน้าของนางลดลงอย่างรวดเร็ว